ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกรกฎ สำหรับชาวราศีกรกฎคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมกร ชาวราศีเมษ ชาวราศีตุล คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศี เช่น คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณเป็นคนราศีกันย์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่ อยู่ในราศีกรกฎ คุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ สิบเก้า เดือนหนึ่ง มกราคม สองห้าหกห้า คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนได้ สอง วันถึง สาม วัน และเกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ เจ็ด วัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็คือว่า เอ่อ บางคนถามว่าผมเปิดสอน เอ่อ เรียนดวงยูเรเนียนไหม ตอนนี้เปิดสอน เอ่อ สำหรับคนที่อยากเรียนดวงยูเรเนียนแล้วนะครับ ก็ ก็คือเรียนกับผมเนี่ยผมบอกเลยว่า คุณแบบ ดูดวงเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผม รับรองว่า สอนให้คุณจากยูเรเนียนที่มันยากๆเนี่ย ให้คุณแบบเข้าใจง่ายด้วยโปรแกรมที่ผมใช้ แล้วก็คุณสามารถดูดวงคุณ ดูดวงเพื่อนๆ ดูดวงญาติพี่น้องของคุณ แล้วก็จะสอนหมดก็คือ ดูดวงรายปีรายเดือนนะ รายสัปดาห์อะไรประมาณเนี้ย จะบอกเคล็ดลับให้หมด แล้วก็บางคนอยากดูดวงความรักก็จะสอนเอาดวงมาประกบ ดวงเราคนที่เราชอบว่าเข้ากันได้ไหม นะ ทำให้คุณแบบเออรู้ว่าเออแบบจะคบกันไปได้มากขนาดไหน หรือดวงที่เราทำธุรกิจกับคนคนนี้ไปได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ย ก็สามารถที่จะแบบดูได้ คือให้คุณดูดวง ของคุณเองได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สอนแบบเอ่อไม่มีกั๊กก็คือให้หมด ก็คือแบบเรียกว่าไงอ่ะไม่มีเลี้ยงไข่เลยแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับราคาค่าเรียนเนี่ย สำหรับคนที่เอ่อไม่เดือดร้อนเนี่ยก็คือค่าเรียนเนี้ยก็คือคอร์สหนึ่งสองหมื่นแปดพันบาทนะ แล้วก็เรียกว่า เรียนสิบวันวันละหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแล้วก็มีคลิปการสอนให้ ก็คือผมก็จะไปสอนหน้าจอคอมคุณที่บ้านคุณเลยอ่ะแบบเปลี่ยนเหมือนสอนออนไลน์แหละ นะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ผมก็จะไปสอน แล้วก็เป็นการสอนตัวต่อตัวทำให้คุณเรียนรู้เรื่อง แล้วก็ นัด วันเวลาที่คุณสะดวกได้นะครับ แล้วก็สอนแบบกันเองสบายใจได้เนาะได้แน่นอนว่า คือผมเน้นเลยนะครับว่า ผมจะสอนให้คุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อะไรที่มัน เอ่อแบบจะสอนแต่พื้นฐานระดับกลางแล้วก็ไปขั้นสูงผมจะเน้นเอ่อขั้นสูงเพื่อให้คุณแบบ คือพูดง่ายๆอ่ะ ไอ้ที่ผมสอนเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมรู้มาเนี่ยเรียกว่าเก็บประสบการณ์มา ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย ภายใน สิบ วัน สิบ ชั่วโมงเนี่ยผมให้คุณหมดเลย คือไม่มีกั๊กเลยอ่ะคือเพื่อให้วิชาเนี่ย มันอยู่ใน เอ่อคนไทยประเทศไทยแบบเนี้ยนะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้คุณเรียนกับผมได้แล้วก็เพียงแต่ว่า คุณต้องใช้อุปกรณ์ก็คือเอ่อเครื่องคอมพิวเตอร์แบบ พี ซี ตั้งโต๊ะ หรือเป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าเป็นระบบพวก Windows นะถ้าเป็นพวก Apple Mac เนี่ยโปรแกรมมันจะไม่สามารถที่จะรันได้ เพราะว่าเขาออกแบบโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ยเอ่อที่รันติดตั้งบนระบบ Windows เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดในโลกเลยสำหรับผมนะมันสุดยอดมากนะผมสอนให้คุณแบบหมดเปลือกเลยไม่มีกั๊กคือให้คุณไปดูดวงของคุณเองได้เลยแบบ คือคุ้มมากเลยนะ สองหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยแล้วก็รวมโปรแกรมด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่เดือดร้อนก็ก็เรียนได้นะครับ คือ มันก็คือให้หมดอะนะคือเรียกว่าคุ้มแน่นอน อย่าลืมนะครับ เน้นให้คุณดูดวงของคุณเองเป็น แน่นอนอะไรที่ยากๆเนี่ยผมจะอธิบายแบบสั้นๆเพื่อให้คุณเข้าใจแล้วก็จะมีคลิป ส่งไปให้คุณดู คุณก็จะเหมือนแบบดูซ้ำไงเฮ้ยตรงนี้ตั้งดวงยังไงอ๋อดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะแบบ อ๋อมันก็ไม่ยากนี่อะไรประมาณเนี้ย ดูเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยโปรแกรมที่ผมใช้นะครับ อันนี้ก็เลยแบบ มาแนะนำประชาสัมพันธ์นะ ทีนี้เนี่ย สมการ ก็คือ ดาวพุธศูนย์รังสีกับดาวอังคารเท่ากับจุดเจ้าตาอาทิตย์ ความหมายจะแปลว่า เสียง ภาษา กายสังขารที่ปฏิบัติการ ด้วยความหุนหันหรือว่องไว ความคิดอันรุนแรง การกระทำที่ลุกลนหรือรุนแรง ความชั่วร้าย ความคิดกระด้างกระเดื่อง การโต้คารม การวิพากษ์วิจารณ์ การทะเลาะวิวาท อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทย เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดนะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ ยี่สิบเก้า องศาราศีกรกฎ สามสิบสี่ ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้นกับคุณ เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหลั่นกันไป ทีนี้เราจะมา อธิบายเรื่องงานโชคดีนะครับ ที่ มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดที่มันสู่รังสีตรงนี้ อันนี้คือ เป็นจุดที่ เรียกว่ามันอยู่ในเส้นแบ่ง เส้นแบ่งของราศีเลยนะ ซึ่งได้รับอิทธิพลของราศี มีนก็คือดาวเนปจูน ซึ่งดาวเนปจูนก็จะหมายถึงหมอกควันแก๊สน้ำมันสภาวะคลุมเครือ ไอระเหยของเหลวไม่เปิดเผย ลับๆล่อๆ ไม่ผิวขาวผิวดำเงา ไอเดียความคิดจินตนาการ คราวนี้เนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถตีความหมายว่า ช่วงนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณเอ่อไม่ได้คาดคิดคาดฝันเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าดาวเนปจูนเนี่ยก็คือเหมือนแบบ เช่น เอ่อ เราอาจจะคิดว่าเราไม่ได้งานนี้ เราก็มีโอกาสที่เราจะได้งานนี้ แบบนี้ก็ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะมาดูตรงนี้ อันนี้คือยกตัวอย่างกันนะ เอ่อ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางในสิ่งที่คุณ คือคิดคิดไว้แล้ว แต่ว่าอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่มีการเคลื่อนที่หรือการปรับเปลี่ยนหน้าที่อย่างเงี้ย หรือมีอาจจะไม่มีลูกค้ามาติดต่อคุณ พอถึงช่วงนั้นอาจจะมีลูกค้ามาติดต่อคุณ ทำให้คุณอาจจะได้เซ็นสัญญา หรืออาจจะได้ผลประโยชน์บางอย่าง มีการพูดคุย เอ่อ ผ่านทางโลกออนไลน์อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าเนปจูนก็มาทางอากาศ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการติดต่อต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะเนปจูนแปลว่าต่างประเทศได้ คราวนี้เราจะมาลงรายละเอียดตรงนี้เพื่อขยายความ ดาวพุธ ดาวพุธก็จะหมายถึงเรื่องเอกสารสัญญา การติดต่อเอกสาร เอกสารแล้วก็การเจรจาการเดินทาง คราวนี้ดาวพุธเนี่ยค่าองศาอยู่ที่สององศาราศีกรกฎสิบเก้าลิบดา ก็อยู่พิกัดของราศีเมษคือดาวอังคาร ซึ่งตรงนี้ก็จะหมายถึง มันจะมีกิจกรรมที่มีการเกิดใหม่ที่เกิดขึ้นกับคุณ เช่น คุณอาจจะได้ งานชิ้นใหม่ คุณอาจจะได้ลูกค้ารายใหม่ หรือคุณอาจจะมี ข้อเสนอ หรือการเจรจาบางอย่าง หรือการติดต่อกับคนใหม่ กับคู่เจรจาใหม่ ที่ตัวเรามีความรู้สึกว่า เรา เราสามารถที่จะกระตือรือร้นในการ พูดคุยในการติดต่อ ยกตัวอย่าง สมมุติว่าอาจจะมีเรื่องของ งานชิ้นใหม่ที่คุณจะต้องเข้าไปทำหน้าที่อย่างนี้ก็ได้ หรือคุณอาจจะต้องมีการ ทำในเรื่องของการเจรจาบางอย่าง ที่เป็นข้อเสนอใหม่ หรือคนอาจจะมี ข้อเสนอดีๆหยิบยื่นมาให้กับตัวของเรา เป็นไอเดียความคิดใหม่ที่เราได้รับรู้ แล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ย มีความรู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นบางอย่างที่เกิดขึ้นใหม่ แล้วก็ เรามาดูนี้ต่อนะ เอ่อ สำหรับใครที่ฟังครั้งแรก ผมบอกเลยคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องงงๆ ก็ไม่ต้องตกใจฟังหลายๆรอบ เพราะผมอ่านจากวงโคจรจริงนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนดวงยูเรเนียนช่วงนี้ผมเปิดสอนแล้ว ค่าเรียนข้อหนึ่ง สองหมื่นแปดพัน บาทรวมโปรแกรมด้วยนะครับ ผมจะไปสอนคุณส่วนตัวสอนเอ่อออนไลน์ที่บ้านคุณหน้าจอคอมคุณที่บ้าน แล้วก็จะให้คุณทำเวิร์กช็อปก็คือให้คุณทำเลย คือสอนแล้วก็ให้ให้คุณทำคือคลิกตรงนี้ทำนี้ แล้วเวลาสอนเสร็จเนี่ย ผมก็จะส่งคลิปวิดีโอการสอนระหว่างคุณกับผมเนี่ย ไปให้คุณ เวลาคุณแบบ ไม่รู้เรื่อง คุณก็เปิดคลิปนี้แล้วคุณก็จะทำเป็น แล้วผมสอนเนี่ยคอร์สหนึ่งสิบวันสิบชั่วโมง ผมรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเมื่อคุณเรียนจบแล้วคุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์ ดูดวงประกบกับคนที่มาชอบคุณ เขาจะมาหลอกคุณไหม ความสัมพันธ์จะไปได้ไหม หรือว่าบางคนทำธุรกิจ ไอ้คนที่มาทำธุรกิจกับคุณมันจะหลอกคุณไหม มันจะโกงเราไหม เราก็สามารถที่จะดูได้ ผมสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงขั้นสูง แล้วก็บอกเลยว่า ผมบอกข้อมูลหมดไม่มีสอนเลี้ยงไข้ ให้หมด เพราะผมคิดว่าการให้หมดเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นบาปไม่เป็นเวรกรรมต่อกัน คือคนที่มาเรียนดวงยูเรเนียนเนี่ย ผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอยากดูดวงเพื่อ อยากเรียนเพื่อดูดวงเขาเองเป็นนะ ผมก็จะสอนหมด ไม่มีเลี้ยงไข้แน่นอน เพราะว่า บางคนเนี่ยไปเรียนบางที่เนี่ยค่าเรียน สองสามหมื่นอย่างเงี้ย ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยเขาจะสอนแบบปรัชญาดาวอ่ะ เช่น ดาวศุกร์เดินยังไง ฤดูแบ่งกี่ฤดูโคจร คือไอ้พวกเนี้ย ไอ้ ไอ้ระบบ การความหมายของดาวอะไรพวกนี้มันหาในอินเทอร์เน็ตได้ แล้วพอมันผ่านข้อมูล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วใช่ไหมเขาจะสอนอย่างเงี้ยเขาจะแบบ เขาก็จะบอกว่าเออมันเป็นเป็นพื้นฐานปรัชญาดาวคุณต้องรู้นะ แล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเขาจะสอนดวงยูเรเนียน ซึ่งพอสอนสักพักมันก็ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จบคอร์สคราวนี้ไอ้คนที่เรียนเนี่ยมันก็จะเรียนแล้วมันจะงงๆเรียนไม่รู้เรื่อง เมื่อเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ย เขาก็จะบอกอ๋อโอเคอยากจะเรียนคอร์สสองซ้ำได้ลดค่าเรียนครึ่งนึงนะ จากสามหมื่นจ่ายหมื่นหนึ่งหมื่นห้าอย่างเงี้ยบางคนก็อยากจะเรียนต่ออย่างเงี้ยเพื่อเขาอยากจะเรียนดูดวงยูเนียนเป็นเขาก็ต้องมาเรียนคอร์สสองกับคนใหม่ที่มาเรียนครั้งแรกมันก็จะเรียนปนกันใช่ไหม คราวนี้ไอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในคอร์สสองที่เขาไปเรียนเนี่ยเขาก็ไอ้คนสอนก็จะสอนปรัชญาดาวมันก็น่าเบื่อเหมือนเดิม ใช่ไหมก็เหมือนสอนเลี้ยงไข้ พอเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังก็สอนดวงยูเรเนียนเนี่ย พอสอนแป๊บเดียวคนที่เรียนคอร์สสองต่อก็จะแบบรู้ไม่เยอะแล้วก็จะหมดคอร์สอีก แล้วก็ต้องจำเป็นเหมือนโดนดึงบังคับอะนิดๆน่ะ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้คุณก็มาลงคอร์สสามก็อีกหมื่นหนึ่งหมื่นห้าจากค่าเรียนเต็มสามหมื่นแบบนี้มันคือการสอนเลี้ยงไข้ไงแต่คนสอนเขามักจะอ้างว่าอ๋อมันเป็นพื้นฐานนะคุณต้องมีพื้นฐานให้แน่น นะมันมันต้องเรียนแล้วตกผลึกไม่ต้องรีบร้อน คือ คือจริงๆเนี่ยบางคนเขาไม่มีเวลาว่างมาเรียนแบบสามปีห้าปีแบบชิวๆแบบเนี้ยบางคนก็ต้องไปทำงานทำทำมาหากินของเขาอยู่ คือมันจะมีประเภทนี้อยู่ในสังคม คือบางคนอาจจะไม่รู้อันนี้ผมเอาข้อมูลจริงมาบอก ซึ่ง คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่ามุดเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผลร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับคนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ยอันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่ สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อวันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องจะไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ คือเอานี้ดีกว่า ดาวพุธเนี่ย เขาอยู่ในเรือนตาที่สามซึ่งในเรือนตาที่สามเนี่ย คือจะเข้ามาอยู่ในราศีกรกฎของคุณเนี่ยเรียกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือ มันก็จะตีความหมายว่า คุณจะมีเรื่องของการเดินทางหรือเรื่องของเอกสารสัญญา การติดต่อ ซึ่งจะมีมีผลกับเราค่อนข้างมาก ทีนี้ เรามาดูตรงนี้ดาวอังคาร ซึ่งดาวอังคารเนี่ยเขาอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาราศีสิงห์ สี่สิบแปด ลิบดา อันนี้เขาได้รับอิทธิพลของ ราศีกุมก็คือดาวยูเรนัส ก็สามารถตีความหมายว่า คุณจะมีเรื่องของการติดต่อที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็ว คือยูเรนัสเนี่ยแปลว่าต่างประเทศก็ได้คุณอาจจะมีการติดต่อเกี่ยวต่างประเทศ หรืออาจจะเป็นการติดต่อทางโลกออนไลน์เพราะว่ายูเรนัสเนี่ยก็แปลว่าคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตหรือว่าโซเชียล แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องติดต่อแบบรวดเร็ว แล้วก็ คุณอาจจะไม่ได้คาดคิดคาดฝัน คราวนี้เราก็จะมาดูนะในดาวอังคารเนี้ย ซึ่งอยู่ในเรือนตาที่สี่ แต่ในเรือนตาที่สี่ก็คือราศีกรกฎอยู่แล้วใช่ไหม ก็คือดาวจันทร์ กับ ในการโคจรจริงนะ วันนั้นเนี่ย ก็จะมีจุดเจ้าตาจันทร์ที่อยู่นอกจุดเจ้าตาจันทร์กับดาวจันทร์ก็จะมีความหมาย ซึ่ง เหมือนกันเปลี่ยนว่าในดวงยูเรเนียนเนี่ยดาวจันทร์จะเป็นจุดเจ้าตาตัวหนึ่งซึ่งจะหมายถึงความเป็นแม่ผู้หญิงในบ้าน อารมณ์แล้วก็ชั่วโมง คราวนี้ ในการโคจรจริงณวันนั้นน่ะมันจะมีจุดเจ้าตาจันทร์โคจรเข้ามาอยู่ ในเรือนตาที่สี่ซึ่ง เป็น เรือนตาเดียวกับที่ ดาวอังคารนี้อยู่ ซึ่ง เอ่อจุดเจ้าตาจันตรงนี้อยู่ที่ สิบสอง องศาราศีสิงห์ สิบเจ็ด ลิบดาเนี่ย อันเนี้ยได้รับอิทธิพลของราศีกันย์ก็คือดาวพุธ ซึ่งก็จะหมายถึงว่าคุณจะได้รับการติดต่อบางอย่าง แล้วก็ การติดต่อครั้งนี้อาจจะทำให้คุณได้รับของบางอย่างที่คุณพึงพอใจ เอ่อสิ่งที่ทำให้คุณถูกใจบางอย่าง ที่ที่เกิดขึ้นกับเรา แล้วก็ เอ่อ จะมี เหมือนคุณอาจจะได้เช่นของชอบอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะได้งานที่เราทำได้ คุณอาจจะได้เงินข้อเสนอบางอย่าง อันเนี้ย ซึ่งเราพึงพอใจ แล้วก็ อาทิตย์อาทิตย์ใน สมการนี้ให้อยู่เรือนตาที่สอง ซึ่งอยู่ที่ สิบสาม องศาราศีมิถุน สามสิบสี่ ลิบดา อันนี้ได้รับอิทธิพลของราศีกันย์ก็คือดาวพุธ แล้วก็ อยู่ในเรือนตาที่สอง ซึ่งเรือนตาที่สองก็จะหมายถึงราศีพฤษภ ก็คือ คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ย อันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ใน ดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้า องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม เก้าสิบ องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชายเนี่ย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวงยูเรเนียนเนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิด คือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิง อันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่าย แล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ย เขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้ามหนึ่งร้อยแปดสิบองศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็น ภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันทร์เนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ เรื่องดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความรักความสุขใจเรื่องเงินผลประโยชน์อันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะตีความหมายว่าคุณจะได้ผลประโยชน์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณ คุณอาจจะได้เงินคุณอาจจะได้ข้อสัญญาบางอย่าง หรือคุณอาจจะได้ ของที่เรารู้สึก ทำแล้วมีความสุขเกิดขึ้น แล้วก็ใน เรือนเรือนชะตาที่สองที่อาทิตย์อยู่เนี่ย ในดาวโคจรจริงณวันนั้นเนี่ยจะมีจุดเจ้าตาโหนดโหนดก็คือความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์กับคนที่เราคุ้นเคยอยู่ระหว่างเส้นแบ่งราศี ที่ยี่สิบเก้าองศาราศีพฤษภห้าสิบห้าลิบดาเนี่ย อันนี้ก็จะหมายถึงว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ของที่คุณถูกใจโดยที่ว่าคุณอาจจะไม่ได้คาดคิด กับคนที่เราเอ่อคุยแล้วพึงพอใจ อาจจะเป็นคนใหม่หรืออาจจะเป็นคู่สัญญาใหม่แต่ว่ามีการเจรจาหรือข้อตกลงบางอย่างที่เรา พึงพอใจกันทั้งสองฝ่ายแบบนี้ก็ได้หรือคนที่เรารู้สึก ไว้ใจแบบนี้ ก็สามารถที่จะตีความหมายแบบนี้ได้ คราวนี้เนี่ย ผมจะมาอธิบายตรงนี้เพิ่มนิดนึง ในการโคจรจริงในวันนั้นเนี่ยดาววงนอกที่โคจรอยู่เนี่ย ทำมุมเรียกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ย เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบองศา กับจุดที่มาสู่รังสีตรงนี้นะครับในราศีกรกฎของคุณ ซึ่งเอ่อก็จะทำมุมกับ จุดเจ้าตาอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ที่อยู่ที่ยี่สิบเก้าองศาราศี มกรเอ่อสีลิบดา อันนี้เนี่ย ได้รับอิทธิพลของ เอ่อราศีแคปริคอนก็คือราศีมังกรก็คือแพะภูเขาคุมแพะทะเล ไม่ใช่ราศีมังกรราศีมังกรคือการให้ข้อมูลอันเป็นเทศสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ทีนี้ปรัชญาของแพะภูเขาก็คือปีนหน้าผาปีนเหวได้ไม่มีสัตว์ไหนทำได้นี่เป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปรยปรัชญาดาวว่า คุณเนี่ย สามารถที่จะได้ของบางอย่างในสิ่งที่คนอื่นอาจจะไม่ได้เหมือนคุณเช่น คุณอาจจะได้โอกาสงานชิ้นใหม่หรือคุณอาจจะได้โอกาสบางอย่างกับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับคุณที่ คนอื่นเนี่ยอาจจะไม่มีเหมือนคุณแต่คุณได้แต่คนอื่นไม่ได้ หรือคุณอาจจะทำงานเก่าที่คุณค้างค้างมานาน แล้วสำเร็จ หรือสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นมันทิ้งไว้นานละพอถึงช่วงนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่ไอ้ความ ที่เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นมันก็มีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นกับความสำเร็จที่ที่มัน ที่มันวนเวียนอยู่กับความคิดของเราอะแล้วมันสามารถเป็นจริงได้เช่น คุณอาจจะได้ตำแหน่งตำแหน่งงานที่คุณคิดว่า คุณอาจจะไม่ได้อย่างนี้หรือคุณอาจ เอ่อจะได้ลูกค้าที่หายหน้าหายตาไปนานกลับคืนมามีการติดต่อมา แบบนี้ก็ได้ คือสิ่งที่ คุณอาจจะแบบคิดว่างานบางอย่างคุณทำไม่ได้แต่พอจริงแล้วคุณอาจจะทำได้ ทำได้ในสิ่งที่ว่าเอ้ยเราก็เราก็ทำได้นะอะไรประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ จุดที่มาสู่ราศีเนี่ยทำมุมเก้าสิบองศากับ จุดเจ้าตาเนี่ย ascendant ascendant ก็หมายถึงสิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงานญาติสนิทคนที่เรารัก ก็ตอนนี้ ascendant เนี่ยก็อยู่ที่ยี่สิบแปดองศาราศีเมษห้าสิบสองลิบดา อยู่พิกัดของราศี มีนก็คือดาวเนปจูนในนี้ก็เป็นการตอกย้ำว่า เอ่อ ascendant ที่อยู่เรือนตาที่สิบสองเนี่ยก็คือ สิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดก็คือดาวเนปจูนเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นการที่จะบอกว่าสิ่งที่คุณคิดว่าคุณน่ะ เอ่อไม่เคยคิดว่าจะได้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้ หรือบางอย่างที่มัน ทิ้งไว้นานคุณอาจจะแบบทำมันสำเร็จขึ้น เช่น งานที่สมัครไว้นานละก็อาจจะเรียกตัวไปหรือว่าของบางอย่างคุณอยากจะขายคุณอาจจะขายได้ยกตัวอย่างนะเพราะว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน คืออะไรที่มันแบบเนิ่นนานที่มันรู้สึกว่า หมดสิ้นความหวังอะไรประมาณนี้มันก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการติดต่อ เหมือนแบบมีแบบแสงสว่างปลายอุโมงค์อะไรประมาณนี้ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าการสื่อสารหรือการติดต่อของเราเนี่ยมัน มันสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็หาทางรอดได้ อันนี้ก็คือด้านบวกที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของงานเงินแล้วก็ผลประโยชน์โอกาสที่ดีนะครับ